สวัสดีค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ วันนี้เมญ่ามี หก เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสวยรวยแล้วก็ฉลาดนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ จะต้องเป็นผู้หญิงช่างเลือกนะคะ เลือกอย่างไรนะคะ อันที่หนึ่งเลยที่ต้องเลือกนะคะ คือการกินนะคะสำคัญมากเลยนะคะ you are what you eat นะคะกินอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าปากไปนะคะ คิดสักนิดนึงนะคะว่ามันจะส่งผลต่อรูปร่างหน้าตาของเราอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งเมญ่าอยากสวยมากก็อยากจะผอม อยากจะเพรียวเห็นคนอื่นผอมเอวบางร่างน้อยตัวเองก็อยากจะผอมบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกินโปรตีนไม่พอนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือโทรมมากเลยนะคะ ไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเตือนทุกคนนะคะว่าใครที่ลดน้ำหนักอยู่ หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่พยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็กินโปรตีนให้ถึงด้วยนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะคะ ไปเปิดดูโภชนาการนะคะ เดี๋ยวนี้ความรู้อยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะคะ อันที่สองนะคะคือการยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องไปเตะท่านะคะ ที่จะไม่ยอมรับความจริงอะไรนะคะ มันหมดสมัยแล้ว เราต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ เรายอมรับเนี่ยก็น่ารักนะคะ สิบเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ผิดเป็นครูนะคะ ความผิดกลายเป็นอดีตนะคะ ความผิดที่เคยเป็นครูเราเนี่ยในอนาคตเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ทำผิดพลาดซ้ำในเรื่องเดิมๆนะคะ เราก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างผู้หญิงเก่งนะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของความรู้นะคะ สิ่งสำคัญมากเลย วันนี้เนี่ยการหาความรู้เนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามีมือถือนะคะ มีแท็บเล็ต มี iPad มีสารพัดนะคะ เขาเรียกว่ามีทะเลความรู้อยู่รอบตัวเลย จะกระโดดลงไปเวลาไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราจะเลือกเสพความรู้นั้นอย่างไรนะคะ เป็นผู้หญิงเนี่ยถ้ามีความรู้นะคะ มันดูดี มันดูน่ารัก มันดูเท่นะคะ อย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ มีที่ไหนบ้าง รู้หมด ไปเที่ยวที่ไหน รู้หมด อะไรเทรนใหม่ๆ ร้านกาแฟร้านใหม่ๆ รู้หมดนะคะ ความรู้เรื่องสุขภาพ กินยังไงให้สวย กินยังไงให้ดูดี รู้หมดนะคะ วันนี้ง่ายมากในการที่จะหาความรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ รู้หมดนะคะ ไปต่างประเทศ ไปประเทศไหน รู้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ในวันนี้เป็นสิ่งที่หาง่ายมากและเอาประดับบารมีของผู้หญิงอย่างเรานะคะ อย่าลืมเมื่อคุณมีความรู้ขึ้นมา คุณจะดูแพงมากๆเลยนะคะ อันที่สี่นะคะในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ กลับมาที่การแต่งตัวอีกแล้วนะคะ การแต่งตัวไม่จำเป็นต้องดูหรูดูแพงนะคะ คุณแต่งตัวให้สวยสะอาดนะคะ และที่สำคัญคุณต้องรู้จักกาลเทศะในการแต่งตัวด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งเห็นคนไปวัดไหมคะ ใส่กางเกงขาสั้น ใส่โนบราอย่างนี้ไม่สมควรนะคะ เขาเรียกว่า ผิดกาลเทศะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการแต่งตัวให้ดูดีเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มาข้อที่ ห้า ในเรื่องของความรักหรือคู่รักนะคะแหมพูดข้อนี้เนี่ยไม่ค่อยถนัดเลยนะคะ แต่อยากบอกว่าจะเป็นต้องเป็นคู่รักนะอาจจะเป็นเพื่อนรักนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนรักมากมายนะคะ เพราะในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ take care ดูแลใครได้มากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเพื่อนน้อยแต่มีคุณค่ามีคุณภาพดีกว่านะคะ ส่วนคู่รักก็เหมือนกันนะคะ เลือกที่ดีๆนะคะ เอาที่เขาดีกับเรานะคะ เอาที่เขารักเราดีกว่าเรารักเขาข้างเดียวนะคะ ข้อหกนะคะในเรื่องของการใช้เงินนะคะ โอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าเป็นผู้หญิงสวยเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องสวยรวยนะคะ ฉลาดแล้วไม่ไม่พอนะคะ รวยด้วยนะคะ สิ่งที่จะทำให้รวยได้นะคะ สิ่งแรกคือเรื่องของการออมนะคะ คุณหาเท่าไหร่คุณใช้หมดเนี่ยคุณจะไม่รวยนะคะ เพราะงั้นคุณต้องแบ่งนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการออมนะคะ คุณต้องสร้าง passive income ให้กับตัวเองนะคะ เหมือนเมญ่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทำงานนะคะ เป็นคนที่เป็นนักขายมาช่วยชีวิตนะคะ จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นนักขายนะคะ เราอะหาเงินได้เยอะใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือการออมนะคะ เราจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปสร้าง passive income วิธีการสร้าง passive income ก็คืออาจจะไปซื้อคอนโดให้เขาเช่าทำบ้านเช่า เอาไปซื้อทองนะคะ หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถให้เงินเนี่ยทำงานเองได้นะคะ เพื่อที่วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเกิดเราแก่ตัวขึ้นมาชราภาพนะคะ เราก็จะได้เงินดอกผลจากตรงนั้นเนี่ยมาเลี้ยงดูเราในวันที่เราไม่มีหรือหาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้เงินให้มันถูกต้องนะคะ การลงทุนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ศึกษาให้ดีนะคะ อย่าไปลงทุนในสิ่งที่มันอันตรายล่อแหลม อย่าไปเชื่อเล่นชงเล่นแชร์โอ้อันตรายนะคะ มีความเสี่ยงสูงมาก เราหา passive income แบบที่ทำบ้านให้เช่าทำออกคอนโดทำห้องอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ เราอาจจะเล่นหุ้นถ้าถ้ามีความสามารถนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นหุ้น วิธีการเล่นหุ้นก็ต้องดูหุ้นที่มันแบบมั่นคงหน่อยนะคะ เพราะว่าการเล่นหุ้นก็ทำให้เกิดความเสี่ยงได้ และถ้าถ้าเล่นต้องเล่นมาตั้งแต่ยังสาวๆนะคะถ้ามาเล่นเริ่มเล่นเอาตอนแก่เครียดนะคะ เดี๋ยวผมขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีนะคะ หก ข้อนะคะที่จะทำให้ผู้หญิงอย่างเราสวยรวยและก็ฉลาดนะคะ สวัสดีค่ะ เมญ่าค่ะ